วันนี้ดื้อมาก โอเค อุ้ยมันหนีบมาก Oh no. <laughs> สวัสดีค่ะ เคทเองนะคะ กับช่วงสารพัดเรื่องแม่บ้านต่างแดนกับแม่บ้านอเมริกานะคะ วันนี้วันที่ 30 พรุ่งนี้วันที่ 31 ธันวานะคะ เดี๋ยววันนี้จะชวนนะคะ เพื่อนๆไปที่ร้านซีฟู้ดกันนะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลบ้านนะคะ จะไปเตรียมพวกอาหารจะไปซื้ออาหารนะคะสำหรับเตรียมฉลองวันส่งท้ายปีเก่าพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะชวนเพื่อนๆค่ะ ขับรถไปด้วยกันนะคะ มาค่ะ โอเค ได้ยังลูก อ่ะ ตากล้องระวังลื่นนะลูก โอเค หิมะหายหมดแล้ว นี่ snowman ของเรายังอยู่นะ หัวหล่นไปแล้ว ยังเหลือร่องรอยอยู่ โอเคค่ะ ไปด้วยกัน
คืออะไรเมื่อกี้
I don't know. มาไปทางลัดทางนี้แล้วกัน ขับไปประมาณกี่นาทีนะ จากบ้านไปร้านชื่อร้าน Tony Fish Market ก็ประมาณ เอ้ยยังมี snow ตรงนี้อยู่เลย แครอทอันใหญ่ น่าจะประมาณแค่ 5 นาทีเองมั้ง
ไม่ถึง
ไม่ถึงประมาณแค่2-3 นาทีเองใกล้ๆบ้านเลย ทางลงเนินเมื่อวานเนาะ2 วันก่อนที่หิมะตกเขาปิดทางเพราะมันทางชันมากแล้วถนนมันลื่นอันตราย Stop sign โอเค Stop sign เป็นอะไรที่ยากมาก <laughs> ไม่ชิน มันต้องหยุดถึงป้าย stop ที่นี่เขาจะจำกัดเรื่องspeed limit มากๆเลย แล้วก็พวก Stop sign อะไรพวกนี้คือต้องหยุดทุกแยกถ้ามีป้ายให้หยุด แต่ถ้าเป็นที่ไทยเราด้วยความเคยชิน ถ้ามันไม่มีรถมาเราก็ขับผ่านไปเลย ไม่เป็นไร ฉะนั้นเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับฉัน แต่ที่จริงแล้วมันคือ สิ่งที่ควรทำแหละ ถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปจอดตรงโน้นแล้วกัน นี่ไงโทนี่ Fish Market ที่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจอดไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค ถึงแล้วจ้า กี่นาทีเอง น่าจะประมาณ3 นาทีได้ปะ
อืมน้อยกว่า
ชดาถึงแล้วจ้า <laughs> เห็นไหมตรงควันขโมงนั่นแหละค่ะ เป็นเขาเรียกที่ต้มปูตรงนั้นวันนี้มีงานแต่งงานด้วยลูกดูมองข้างหลังไป อันนี้จะเป็นโบสถ์นะคะ อยู่ข้างหลังเนี่ยจอดรถอยู่ตรงนี้แหละ นี่สวยงามโบสถ์สวยมาก สวยงาม ไม่หนาวเลยแค่2 องศาเอง อ่ะเข้าไป ถึงแล้วเขาก็จะเอาปูสดๆเนาะนี่ตัวใหญ่มากจังแกเนี่ยมันจะเป็นของทางออริกอนเขาแล้วก็เนี่ย อันนี้ จะเป็นหม้อต้ม ก็ข้างหลังเนาะมันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะเหมือนเป็น ที่อาหารอัดกระป๋องนะคะเหมือนข้าวต้มสดๆแล้วก็แกะเนื้อปูเนื้อปลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นที่บรรจุกระป๋องตรงนี้ได้เลยแล้วก็ร้านของเขาจะอยู่ตรงนี้ ขายเป็น เหมือนเป็นขายอาหารด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เป็นจะเน้นเป็นอาหารซีฟู้ดนะคะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ นี่เดี๋ยวมาดูเนื้อปูดิเขาดูดิ
So we still is like past Day. It was cooked Sunday, so we just don't have plenty of We are cooking some. We just got some fresh in like 30 minutes ago, so they're live. They're cooking right now. They should be done around
Oh, okay. And those would be good for tomorrow?
Yes. So those you have like 5 days.
Oh, okay.
นี้เนี่ยเขาจะต้มเอาไว้ตั้งแต่วันอาทิตย์ราคามันก็จะลดลงมานะคะที่นี่เขาจะเน้นแบบว่าสดจริงๆเพราะว่าถ้าเลย จำนวนวันไปเนี่ยเหมือนอาหารมันไม่ได้คุณภาพเขาก็จะกังวลว่าคนกินแล้วจะท้องเสียเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะรีบขายออก กระบะนี่ขายหมดไปแล้ว
Anything I can get going for you? Are you guys ready?
แล้วก็มีเนื้อปูอันนี้นะคะที่แกะออกแล้ว
We're looking at $38.99.
โอเคนี่มาดู จะให้ดูพวกอาหารแห้ง
You excited for New Year's? Yeah, okay. That'll be nice.
ตรงนี้ก็จะเป็นพวก smoked salmon เนาะที่เหมือนคล้ายๆแบบอาหารแห้งอะอาหารทะเลอาหารแห้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะเป็นเนี่ยแพ็กเกจของเขาเอง
I have no idea what I'm doing, but for sure I'm making
Clam chowder อะไรอย่างเงี้ยของที่เขาทำเป็นสำเร็จรูปเอาไว้แล้วก็นี่ เป็นพวก jerky อะไรอย่างเงี้ยเป็นปลาแห้งอะถ้าเป็นภาษาไทยมันเป็นปลาแห้ง แล้วก็พวกซอสพวก seasoning ของเขาคือเข้ามาในร้านก็สามารถซื้อได้ครบเซตทีเดียวในร้านซีฟู้ด นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าตัว lobster dip ตัวนี้ อันนี้ก็ผงสำหรับไปเขาเรียกอะไรนะสำหรับ ไป seasoning ไปคลุกเวลาจะปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นขาปูอลาสก้านี่มาดูนี่นะ King crab แล้วก็เนี่ยอะไรนี่เป็น lobster tail อันนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นพวก ซูชิ ซูชิทูน่านะคะ อันนี้อะไรอ่ะนี่เป็นแซลมอนสเต็ก ก็แซลมอนเป็น crab cake โอเค
I have one right here. One needs to be washed because Chris
อันนี้ของเรานะได้มาแล้วหนึ่งถุงเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
1 pound left.
เย่ ไข่อีกแล้ว โอ้โอ นี่อุ้ย มันมีจะเอาไหนจะได้ ปูเป็นๆตัวนี้เท่าไหร่เนาะประมาณ 98 นะ 98 ดอลนี่แหละเห็นไหมครับพอตรงนี้เลยสดๆที่นี่เขาจะ ลวกสดๆเลยแล้วก็เอาเนื้อปูมาแกะนะคะหรือถ้าไม่แกะถ้าตัวที่แกะก็จะอัดเป็นกระป๋อง แล้วก็ไอ้ตัวที่ไม่แกะเขาจะขายเป็นตัวๆแบบเมื่อกี้สำหรับบางคนก็ไปแกะเองที่บ้านอะไรอย่างนี้นะคะ โอ้โห ไม่กล้าจับเลยเดี๋ยวไปดูที่บ้านกันเนาะแต่ตัวใหญ่มากเลยแหละ ได้มาเรียบร้อยแล้ว เสียตังค์เรียบร้อยแล้วตัวเบากลับบ้านได้ นี่ไงโรงงาน นี่ โรงงานอยู่ตรงนี้ มาเดินมาทางลัดก็ได้มาเร็ว <laughs> ที่นี่เขาจะส่งตามร้านอาหาร แล้วก็ขายส่งนะคะ แล้วก็มีขายปลีกตรงหน้าร้านที่เราไปมาเมื่อกี้ แล้วก็ถ้าจะสั่งแบบสดๆเราก็สั่งได้ แบบที่เราซื้อมาวันนี้ไปจากการมีโบสถ์สวยมาก สวยไหม หาน้ำแข็งปะ ไปกลับบ้านกันนี่จ้าได้มาแล้วปูสดๆแบบที่ต้มแล้วก็มีนะคะ แต่รู้สึกว่าอยากเอามาต้มเองที่บ้านมากกว่า เอาจริงๆกลัวนะนี่ <laughs> ตัวใหญ่มาก อยากจะให้
เราดื้อเอง
เรา <laughs> ดื้อเองอยากจะดูปูเป็นๆว่ามันยังไงปูที่นี่เขาเรียกว่าปูอะไรนะ ดังเกเนส ของออริกอนทางโซน ออริกอนที่เราอยู่นะคะนี่ วันนี้ดื้อมาก โอเค อุ้ยมันหนีบมาก Oh no <laughs> ฉันจะทำยังไงกับมันเนี่ย ฉันจะทำยังไงดีวะ
ตายแล้วมั้ง
มันไม่ตาย มันอยู่นี่เห็นไหมมันล็อกมาแล้ว
เนี่ยเอาไปปล่อยมันให้อย่างนั้นแหละ
โอเค
โอ๊ย
มีความจริงอยากจะบอกว่าลูกบอกว่าเอาไปคืนเขาเถอะเอาตัวที่เขาต้มมาแล้วฉันรู้สึกผิดมาก
What are you guys doing out here?
Just one time.
Just one time, next time I will never buy again, I promise.
Once in a lifetime.
Okay. รู้สึกผิดจริงๆ <laughs> รู้สึกว่าเอาที่เขาต้มมาแล้วน่าจะดีกว่า
Are you gonna kill him or what are you doing here?
Just boil and it's just
She don't know how to do.
I know no, it's just you just put in a
We cannot put it. Yeah, but no, but like you don't know how to put it in.
you just throw it in, that's all.
Yeah, you can put whole day in there.
Oh.
You think you put over?
You can. I'm just saying if you want to.
Let me check color. Yeah. ยังถ่ายอยู่เหรอ นี่นี่นี่ No, I want to put it scale.
Oh.
How many people? Oh my goodness.
You crazy.
You crazy. โอเค เดี๋ยวลองมาดูนะว่าตัวหนึ่งเดี๋ยวอันนี้จะเป็นกิโลกรัมเนาะ Oh my god เดี๋ยวนะ ถ้าเราหงาย โอเค เดี๋ยวเนาะ อ่ะ เจ้าตัวดื้อนี่แหละ อ่ะ เจ้าหงายท้องก่อน I will never do this again. <laughs> ไม่ถนัดด้วย เขาบอกเลยว่า โอเค
สู้กับปูอยู่อุ้ย
Oh no. Oh.
How many? No, it's not gonna be like อ๋อนี่ไง1 กิโลมัน1,000 กรัม อ๋อ กรัม นี่ เนี่ยค่ะ อันนี้ประมาณ1 กิโล นิดๆตัวนั้น1 กิโลหน่อยๆเนาะ Oh my god โอ้ยดูสิมันหนีบแน่นมาก โอ้ย นี่มันหนีบอันนี้ตายได้เลยอ่ะ Oh my goodness
อีกตัวหนึ่งจะตก
มันไม่ได้ โอเค ตัวนี้เมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมน้ำหนักเท่าไหร่
ใช่อ่า
โอเค
อ่า
อ่ะ มาดูตัวนี้
มันจะตกแล้วอะมาเอาเข้าหน่อยมาเอาเข้าหน่อย
อ่ะ ตัวนี้น่าจะ
มาเอาถาดเข้าหน่อย
นี่มาดูตัวนี้เท่าไหร่ อ๋อ นี่แหละถัวเฉลี่ยก็ประมาณตัวละกิโลแหละ เพราะเมื่อกี้มัน1 กิโลกว่าตัวใหญ่ตัวนั้น เนาะ Oh my god ตอนแรกเข้าใจว่ามันจะตายแล้วเห็นนอนนิ่งมาในถุง
ไม่หรอกมันยังสดมาสดแบบสดสดสดเลยอะ
สรุปพอเอาออกมานี่แบบโอ้โหฤทธิ์เยอะมาก เราก็ยังว่านึกในใจว่าโอเคมันน่าจะแบบใกล้ตายแล้วก็ไม่ได้เลวร้ายสรุป สุดๆอ่ะ <laughs> พลังเยอะมาก โอเค ขอดูตัวนี้ อีกตัวนึงเนี่ยเขาโก่งตัวมาแล้วมันจะรุนแรงมากอ่ะ
โอ้ยเนี่ยมามันจะตก
มันหนักมาก Oh my goodness โอเค
<laughs> มันหนีบกันด้วย
โอเค โอเค
ให้เขาอยู่ด้วยกันไป
โอเคไม่เป็นไรหรอก นั่นแหละก็ตัวหนึ่งประมาณกิโลหนึ่งแหละ เพราะว่าประมาณถ้า2 พาวก็ประมาณ2 พาวประมาณ1 กิโลนี่มัน6 พาวกว่าๆโอเค ครั้งต่อไปจะซื้อที่เขาต้มแล้ว สัญญา เพราะว่าเราก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกัน อันนี้เนาะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เท่าไหร่เนาะ แป๊บนึงเดี๋ยวจะให้ดู โอเค นี่อ่ะ มาดูซิว่าเมื่อกี้เท่าไหร่เนี่ยลูกมาดูดิ เนี่ย ก็ประมาณทั้งหมดมัน 98 ดอลกว่าๆเนาะ มัน แหม่อีแม่ใจดีให้ทิปไปด้วย <laughs> เท่าไหร่ 3,200 สามตัวก็ตกตัวละพันหน่อยๆอโหสิกรรมให้ฉันด้วยนะ ฉันจะไม่ซื้อแบบนี้อีกแล้ว นี่นะจ๊ะลวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวใหญ่มากตัวนี้1 กิโลกว่า เดี๋ยวค่อยมาแกะปูด้วยกันนะคะ และสำหรับการจับปูนะคะที่นี่ก็คือต้องจับในขนาดไซส์ที่กฎหมายกำหนดนะคะ ห้ามเล็กเกินไปและต้องเป็นไซส์น้ำหนักที่ทางการเขากำหนดเอาไว้นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่ได้มานะคะ ขนาดของปูก็จะประมาณไซส์พอๆกันนะคะ และสำหรับปูตัวเมียนะคะที่นี่เนี่ยเขาไม่ให้จับหรืออาจจะจับได้เฉพาะบางฤดูกาลเท่านั้นนะคะ เพราะ เขาพยายามเก็บตัวเมียไว้นะคะ เพื่อให้สืบพันธุ์ในครั้งต่อๆไป แล้วก็ประชาชนก็จะได้มีปูกินนะคะในทุกฤดูกาล เอาจริงๆนะตอนนี้คิดถึงบางแสนมากเลยอะอารมณ์แบบว่าไปบางแสนตรงตลาดอาหารทะเลเนาะ ไปซื้อปูไข่อะไรเงี้ยแกะกินแล้วแบบปูไข่ในกระดองอะไรเงี้ยเน้นๆ แต่ก็เข้าใจแหละสิ่งที่ถูกต้องมันก็ควรจะเก็บให้เขาได้ขยายพันธุ์ แต่ก็อยากกินแหละ <laughs> แกะไปนะคะ ก็จินตนาการไปคิดถึงน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เมืองไทยด้วย ไม่ได้ทำเอาไว้นะคะ ก็กินได้กับพอดีมีไอ้น้ำจิ้มไอ้ค็อกเทล ซอสอยู่ ก็พอได้อยู่ โอ้ย โอ้ย หนักมาก โอเค Here we go โอเค เดี๋ยวอันนี้จะไว้เลาะกินเอง เพราะคุณสามีเขาไม่กินแน่นอน อันนี้ <laughs> เขาให้ทิ้ง อันนี้จะมานั่งเลาะเนื้อนะจ๊ะ จะดูซิว่าจะได้น้ำหนักสักเท่าไหร่ที่เราซื้อมา 6 พาวเนาะ โอเค นี่อันนี้สวยงาม นี่วางไว้นี่ นี่ตัวนี้ จะแยกเอาไว้ เนื้อที่เป็นก้อนจะต่างหากเนาะ แล้วเดี๋ยวอันนี้เอาไว้กินกับ surf and turf พรุ่งนี้ นี่อ่ะ เอาเนื้อของมันออกมาต่างหากนะ นี่จะแยกเนื้อไว้ ตัว lump ของมัน โอเค ประมาณนี้เอาไว้จัดจานพรุ่งนี้เวลาเรากินนี่ อันนี้ชิ้นใหญ่มาก ดีงาม โอ โอเค
ทำไมเอาเนื้อปูออกหมดเลยอ่ะ
ฮะ
ทำไมเอาเนื้อปูออกหมดเลยอ่ะ
เนื้อปูเดี๋ยวแยกเอาไว้ทำ อย่างอื่นไง โอ้โห อันนี้ come on <laughs> ที่นี่เขาจะแยกแบบว่าเนื้อปูให้เป็นเนื้อปูตัวเนี้ยจะไว้กินเนื้อเนื้อไว้ทำแบบ
อ๋อเหรอ
อะไรอะใช่ เดี๋ยวเวลาเราทำไอ้ตัว egg benedict อะไรพวกเนี้ยที่ใช้เนื้อปู เราจะใช้เป็นเนื้อปู เวลาที่เราซื้อมาเป็นกระปุกอะตัวที่เขาเรียกกันเป็น lump เนี่ยเขาจะ เน้นๆตัวนี้แหละ เวลาเอามา
ล้ำ
lump <laughs> ชื่ออันนี้ นี่ เดี๋ยว จะแยกเอาไว้ต่างหาก อันนี้แหละ ส่วนตรงนี้แหละในกระปุกที่เราซื้อกิน ครึ่งพาวไหมครึ่งพาวประมาณ 30 ดอลประมาณ 1,500 ต่อครึ่งกิโล ไม่ใช่ครึ่งกิโลสิ ครึ่งของครึ่งกิโล 1,500 โอ้ย คุณ โอเค ไปต่อตรงนี้ มันจะครักตรงนี้ ไม่ใช่มืออาชีพด้วยนะจ๊ะ โอเค ครักตรงนี้แล้วกัน ใครมืออาชีพส่งมาบอกเลยนะ แกะปูยังไง มั่วได้อีก จะไม่ซื้อมาทำเองอีกแล้ว อารมณ์อยากกินปู
แล้วไข่ อันนั้นสีเหลืองๆคืออะไร
คือไข่ของมันเดี๋ยวมาจะแยกไว้ทำอาหารอย่างอื่น เพราะว่าแดดเขาไม่กินหรอกอันเนี้ยที่นี่
อืม
หรือไม่ก็จะเป็นพวกชิ้นส่วนอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาจะไปทำเป็น น้ำซุปแล้วก็ปรุงเป็นครีมมี่พวกอะไรนะอะไรนะเขาเรียก อะไรไม่รู้เรียกไม่ถูกแล้วอะที่กินกับขนมปังอะ
อืมอืมอืม
เหมือนซุป lobster อะไรพวกนั้นเนี่ย โอ้ย
โอ้
อันนี้ก็จะเป็นไข่ของมัน เดี๋ยวจะแยกเอาไว้ต่างหากอันนี้
กินได้เหรอ
จะแยกไปตรงนี้ก่อน อันนั้นเอาไว้ส่วนตัว
อ๋อ
<laughs> ของมนุษย์แม่ โอเค คิดว่าที่เขาทำขายเขาก็คงแบบ ล้าง เวลาแกะเสร็จไอ้ส่วนตรงเนี้ยเขาน่าจะล้างน้ำ เพราะว่าเวลาซื้อเป็นกระปุกมันจะขาวใสมาหมดเลยเห็นไหม
อืม
เนาะมันจะไม่มีมา นี่แหละประมาณนี้ แต่ราคาใหญ่มาก
เจ็บมือตายเลยนะ
ฮะ ได้อยู่ โอเค แหละประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจะนั่งแกะต่อจ้า เดี๋ยวค่อยมาดูตอนแกะเสร็จแล้วแล้วกันว่าประมาณไหนได้ประมาณไหน โอเค เดี๋ยวลองชั่งดูเนาะ เพราะเมื่อกี้ชั่งตรงกล่องอันนี้แล้วมันประมาณ 0.01 เอ้ย 0.1 นั่นแหละ โอเค โอเค นี่ สำเร็จได้ไปแล้ว 1 พาว ประมาณ 67 ดอล <laughs> ถือว่าคุ้มแล้วล่ะ <laughs> คุ้มไหมลูก
คุ้ม
โอเค เสียเวลาแกะมาก แต่ก็คุ้มอยู่ เพราะว่าได้ตรงขามันด้วยต่างหากเนาะ โอเค นี่ อันนี้ก็แกะเนื้อล้วนๆเอาไว้ ไว้จะกินหรือจะทำเป็นอาหารอย่างอื่น โอเคค่ะ อันนี้มาแยกให้ดูนะคะ เวลาตอนแกะเสร็จหมดแล้ว ส่วนที่ทิ้งจริงๆเนาะ ก็จะเป็นตัวกระดอง แล้วก็พวกอะไรนะ พวกอะไรนะ ครีบตรงกระดองมันนะคะ พวกนี้ ก็ตรงส่วนนี้ก็จะทิ้งนะคะ ส่วนที่บอกเมื่อกี้นะคะ ส่วนในตัวกระดองนะคะ พวกมันต่างๆก็จะแยกเอาไว้ตรงนี้เผื่อไว้ทำอย่างอื่นได้ ทำพวกซุปนะคะ แต่ถ้าให้ง่ายๆเนาะ ตามสไตล์คนไทยก็กินน้ำจิ้มซีฟู้ดจบ หรือใครไม่กินไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามันอร่อยดี <laughs> ส่วนอันนี้ก็เป็นกระดูกนะคะ ที่แกะออกหมดแล้วเมื่อกี้ก็มาใส่ในหม้อ เดี๋ยวจะเตรียมต้มนะคะ เป็นพวกน้ำซุปกระดูกที่เขาจะเอามาทำเป็นตัวครีมมี่ซุปอะไรของเขานี่แหละ อันนี้เรียกชื่อไม่ถูกแต่ทำเป็นอยู่ <laughs> เดี๋ยวไปทำให้ดูค่ะ แล้วก็ตัวเนื้อปูนะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อปูล้วนๆ แล้วก็พวกก้ามปูต่างหากนะคะ ขาปู ทิ้งจริงๆแค่นี้ ส่วนกระดูกเดี๋ยวเวลาเราแกะเสร็จเนี่ย ก็จะอาจจะเก็บไว้ต้มใหม่กับตัวในตัวมันในกระดองนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ใช้เวลา <laughs> เพลิดเพลินกับการแกะค่ะ ได้กินสมใจละแต่อย่างที่บอกจะไม่ซื้อแบบเป็นๆมาทำเองอีกแล้ว เราจะซื้อตรงที่เขาต้มมาเรียบร้อยแล้วดีกว่า รู้สึกผิดตอนที่จะต้ม ให้สามีต้มให้ไม่กล้าต้ม โอเคค่ะ เดี๋ยวจะเอาตัวกระดูกไปต้มก่อนนะคะ ทำเตรียมน้ำซุปแล้วก็ตัวครีมอันนี้แหละค่ะ ที่บอกว่าเอากระดูกปูนะคะ มาต้มเป็นน้ำซุปแล้วเดี๋ยวก็ค่อยไปกรองเอาแต่น้ำนะคะ เพื่อจะทำตัวครีมมี่ ก็ใส่พวกผงปรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะมาชวนทำเมนูนี้นะคะ นี่นะคะ น้ำซุปที่บอกใส่ครีมมี่ครีมมี่บิสกิตเรียกชื่อออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้ เคยสั่งกินประจำเวลาไปร้านอาหาร มันอร่อยดี แต่เรียกไม่ค่อยถูก นี่แหละ ก็จะเป็นแบบครีมครีม อร่อยค่ะ อันนี้ เดี๋ยว ไว้จะมาชวนทำกันนะจ๊ะ อันนี้เป็นคลิปแถมนะคะ พอดีอาหารที่เตรียมไว้จะทำ surf and turf กันนะคะ ก็เหมือนครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือเสิร์ฟทั้งเนื้อสัตว์แล้วเนื้อสัตว์บกแล้วก็อาหารทะเลนะคะ ก็เลยถือโอกาสนะคะ พอดีซื้อเนื้อเจ้า filet mignon ตัวนี้มาจะให้ดูวิธี ทำนะคะของเขาเขาจะมีวิธีเลาะเนื้อ สไลด์เนื้อออกมานะคะ ให้เป็นก้อน filet mignon ให้ถูกต้องก่อนที่จะเอาไปทำเป็นสเต็กแล้วเดี๋ยวเราจะมาเสิร์ฟคู่กับปูที่เราเตรียมเอาไว้นะคะเนี่ยก็จะได้เยอะมากนะคะ แล้วก็เก็บแพ็คเอาไว้ grill ทำสเต็กครั้งต่อไปได้ด้วยค่ะ โอเคค่ะ คิดว่าน่าจะพร้อมแล้วนี่แหละค่ะ เจ้าซุปนะคะ bisque เรียกชื่อไม่ถูกค่ะ เรียกยากออกเสียงยากมาก ทำออกมาได้โอเคพอ <laughs> อาหารก็จะประมาณนี้นะคะ เสิร์ฟสเต็กคู่กับอาหารทะเลค่ะ นี่เลยจ้า ซุปที่ว่าจ้าจากเนื้อปูที่เราต้มนี่แหละ โอเค Surf and turf ready. และอีกจานหนึ่งนะคะเคสทำตอนเช้านะคะ ก็คือเป็นไข่คนนะคะ กินคู่กับปูแล้วก็มีผัก มีครัวซองเบคอน สำหรับเมนูปูอีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็คือทานคู่กับแครกเกอร์แล้วก็ ครีมชีส cocktail sauce นี่แหละค่ะที่ฝรั่งก็ถึงแยกเนื้อปูไว้ต่างหากนะคะ ไว้ทำพวกเมนูต่างๆนะคะ พวกซุปทานกินเล่นของยามว่าง แล้วก็พวกอาหารมื้อเช้า เมนูยอดฮิตก็จะเป็นพวก egg Benedict นะคะครูเคสมีเอาไว้ในคลิปแล้วนะคะ ถ้าใครอยากทำ egg Benedict นะคะ คลิปนี้จบลงแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกคนและขออวยพรปีใหม่ให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สมปรารถนาทุกประการ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ